เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ไปเดินตลาดนัดสำเพ็งตอนตีหนึ่งใครจะไปคิดล่ะว่าของขายส่งจะถูกขนาดนี้
ถุงเท้า10 คู่50 บาท ห่อละ5 บาท อันละ10 บาท6 ชิ้นขึ้นไปทุกคน
และ EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปเดินดูเลือกซื้อสินค้าที่ราคาถูก สินค้าอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยว EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปเดินดูในตลาดนัดตอนกลางคืนที่สำเพ็งและที่พลาดไม่ได้คือสตรีทฟู้ดตอนกลางคืน จะมีอะไรที่น่าทานและรสชาติจะเป็นยังไง
ทุกคนรสชาติดีอร่อย
เราจะพาเพื่อนๆไปลองไปชิม
อร่อยเลย
เน้นๆตรงนี้ค่ะ
และไปเที่ยวพร้อมๆกันกับ
เห็นไหม
EP นี้สำเพ็งตอนกลางคืนตอนตีหนึ่ง
ที่สุด รสนะน้ำจิ้มแจ่วอร่อย ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สำเพ็งคือประเด็นคือทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 1:30 นนะคะวันนี้มีโอกาสมาที่ตลาดสำเพ็งค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินดูนะคะว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มีสินค้าอะไรใหม่ๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่ตลาดสำเพ็งมีอะไรใหม่ๆแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ว้าวทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สำเพ็งแล้วนะคะว่าจะมาพาเพื่อนๆนะคะมาเดินดูบรรยากาศตอนกลางคืนนี้คึกคืนมากเลยแล้วอย่างคือคนเยอะมากนี่ของขายเยอะมากค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรกันวันนี้ นี่แต่ของน่ารักนะดูสิ ส่วนมากจะเป็นของผู้หญิงอะทุกคนเป็นกิ๊บเป็นโบอะไรดูดินี่เยอะมาก น่าจะเป็นขายส่งโอ้ยอันนี้สร้อย น่ารักนะนี่ ว้าว นู่นฝั่งนู้นก็ขายของเหมือนกันนะคะทุกคนเป็นขายส่งนะ นี่ อันนี้เป็นแว่นตาค่ะ เพราะทุกคนตอนนี้คือเป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้มีโอกาสมาเดินตอนกลางคืนเนาะว่ามันก็ไม่รู้ว่าแบบบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาซื้ออะไรไง แต่ว่าถ้าคือใครเพื่อนๆคนไหนที่แบบสนใจที่แบบอยากจะซื้อที่เป็นสินค้าปลีกที่แบบ ทุกคนราคาสินค้าคือราคาไม่แพงแล้วอีกอย่างคือแบบอยากได้ที่แบบจำนวนที่มากอะทุกคนก็จะถูกลงไปอีกนะคะ กางเกงไม่ใช่บ็อกเซอร์ใช่แต่เป็นใน300 3 ตัว 100เนี่ย อุ้ย ดีนะมิ้น
เอ้ยผ้าดีนะอันนี้
ใช่ตัวละ40 บาท แต่อันนี้3 ตัว 100
เฮ้ยพี่อะไรอีก
ฉันจะเอา ถือให้หน่อยมือบังก็
อ้าว <laughs>
มาใส่สบายนี่ทุกคน3 ตัว 100จ้ามา
พี่อันนั้นก็สวยนะ
ไหนตัวนี้เหรอ
นั่นน่ะที่จับอยู่อะ
เออสีน่ารักดี นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน3 ตัว 100จ้ะ เลิศถูกมาก สรุปแกมาฉันมาหรือแกมาซื้อ
ไม่รู้หนูถืออยู่เนี่ยหนูก็อยากมาซื้อ
จะไปดูร้านอื่นอีกนะคะทุกคนว่ามีร้านไหนที่แบบน่าสนใจราคาที่มันไม่แรงไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน มีของกินด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเราจะมาเดินดูของกินกันอุ้ยมินดูสิปะเปี๊ยะแกดูชิ้นเบลเลอร์เบล่าเลยอ่ะ อุ้ยทุกคน นู่นยางมัดผมเยอะแยะเลยข้างในเยอะมาก ส่งนะคะตัวละ5 บาทนะคะ12 ตัวขึ้นไปนะมิน นี่
เลยครับส่ง5 บาท
มีแต่อันน่ารักอะ มีน่ารักมาก นี่ อมยิ้มเหรอ มินนี่ลาบูบู นี่น่ารัก น่ารักไม่อันนี้ไม่มีฟันเกมเห็นเหรอนี่ ทุกคนมีแต่ตัวน่ารักอะ บรรยากาศข้างในค่ะคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะคะทุกคนว่าด้านในมีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็ขายอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ทุกคนตอนนี้กำลังเดินดูกันอยู่มาด้านในซอยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรคือกำลังเดินดูกันอยู่ว่าแบบมีอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าของขายเยอะมาก คือแบบแต่ละอย่างแล้วประเด็นคือมีของกินด้วยทุกคนของขายก็มาเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ปอเปี๊ยะทอด นี่ก็จะเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตากระเป๋าของขายเยอะนะคะทุกคน ปากกา ลิปสติก แนะนำนะคะทุกคนใครที่มาเดินอะไรอย่างเงี้ยคือระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าคนเยอะมากและเองคือเราไม่รู้ว่าแบบเราจะโดน กรีดกระเป๋าเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะคะทุกคนก็ระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าคนเยอะมาก นู่นทุกคนฝั่งนู้นก็มีอีกนะคะคือหลายซอยมาก ดู อันนี้เป็นกระเป๋าหนัง กันน้ำอย่างดีเลยนะคะทุกคนเนี่ย กระเป๋าใส่ดินสอ
ไปสักตัวแบกไป
อะไรโอ้โห
ดูขับที่แบก
แตกพอดีใช่ไหมพอจะไปถึงบ้านพอดีเละค่ะ ส่วนมากจะเป็น อะไรนะพวก กระเป๋าอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนแล้วก็ตุ๊กตาเยอะมาก พี่จิกปะ ใครที่แบบ ตอนนี้คือยังไม่ได้อะไรนะคะทุกคนนอกจากกางเกง <laughs> เดี๋ยวดูไปก่อนนะเพราะว่าจะไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆไหน
ใส่แบบนี้ใช่ไหม
เอออย่างนั้นแหละมิ้นน่ารัก
ถามก่อนใส่อะไรได้บ้างนี่
จะไปสิ ก็ใส่ได้แต่ของใช้ส่วนตัว อย่างอื่นน่าจะใส่ไม่ได้เออ
สมุนใส่ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยทุกคนอันนี้น่ารัก เฮ้ย เออสำหรับติดยาดมกันดูดิ น่ารักนะ
เนี่ยแล้วก็อันนี้จะเป็นเอาไว้ทำเอง
ใช่ทำเองได้เป็นงาน handmade ด้วยค่ะทุกคนน่ารักอ่ะทุกคนนี่สิ่งที่ตามหา ถุงเท้า10 คู่50 บาท กระดาษเช็ดมือแบบเปียกทุกคนดูดิ ห่อละ5 บาท ถูกมาก10 ห่อ50 บาททุกคนคือราคาดีมากเลยอ่ะ ในเมื่อฉันพาแกมาซื้อแกก็ต้องซื้อให้เต็มที่อยู่แล้วเนาะมิ้นเนาะ ไปเลยค่ะ10 ห่อค่ะทุกคน อุ้ยดีมากเลยอ่ะ น่ารัก นี่ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะตุ๊กตา
บาร่าเนี่ย
เอ๊ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยดูดิน่ารักอ่ะ
เออ ดูตูดดูตูด
เออ โอ้ทุกคน gift shop สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะตาแตกมาก ตื่นตาตื่นใจมากทุกคนดู เต็มมาก โอ้ทุกคนตาลายค่ะ ดูสิ ยางรัดผมเยอะแยะมากค่ะจะมากันกี่หัวคะเนี่ย ขายส่งราคาเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาท ทุกคน นี่ ชิ้นละ10 บาทโอ้โห คือน่ารักอ่ะ มิ้นก็ดูสิน่ารักมากเลยเนาะ นี่ โอ้ย ทุกคนเขาคือเยอะมากอ่ะ แต่เผอิญฉันไม่มีผมมัดไง ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ใครที่ขายปลีกขายส่งอะไรเงี้ยคือมารับแถวเนี้ยคือทุกคนราคาดีจริงๆมีเวลามาเดินหน่อยก็คือแบบเดินเลือกร้านได้เลยแต่ละร้านคือเยอะมาก ขายของแตกต่างกันออกไปคือส่วนมากก็จะมีพวกตุ๊กตาพวก gift shop อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากค่ะทุกคน
นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพวงกุญแจกันหน่อย
อุ้ยทุกคนน่ารักมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลย อันละ10 บาท6 ชิ้นขึ้นไปทุกคน จะใส่กี่อันก่อนโอ้ยมีเลือกเยอะมาก อุ้ยน่ารักอะ เอาจริงๆว่าทุกคนถ้าได้หลุดเข้ามานี่คือเลือกทั้งวันก็ยังได้เลยคือไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนคือมีแต่ตัวน่ารัก
ใช่
คือเยอะมากดูดิ พวงกุญแจมาหาพวงกุญแจค่ะ <laughs> สายปลอกคอก็มีนะคะใส่บัตรใส่อะไร
นี่นะคะทุกคนเรากำลังเลือกกันอยู่ถ้าเลือกในราคาส่งมันจะถูกกว่านะคะทุกคนมันจะได้ เอาไปค้าๆกันได้เนาะ ไม่ชอบแบบไหนก็ค่อยเอาไปเปลี่ยนเอา เพราะว่าแต่ละตัวคือแบบมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวแตกต่างกันนะคะตรงนี้ก็มันจะมีกระดิ่ง ส่วนตัวนี้ก็จะมีกระดิ่ง
นี่นะคะทุกคนที่เราเลือกมาเอาแค่นี้แหละ วันนี้100 ดอกก็ใส่นี้หมดแหละ มาค่ะทุกคนพีคในพีคตอนนี้คือต้องเลือกทั้งหมด12 ตัวเพื่อที่ว่าจะได้ราคาในราคา60 บาท เอาแล้วฉันมา อีก6 ตัวมิ้น <laughs> มา ได้แล้ว3เหลืออีก3 12ก็คนละ6 ตัวแกเอาไปแล้ว3แกก็ต้องเอาเพิ่มอีก3
เหลืออีกสอง
อ๋อได้แล้วตัวหนึ่งใช่ไหมอันนี้ต้องเป็นของฉันละ นี่ได้แล้วกุญแจทั้งหมด12 พวงค่ะ เราต้องไปดูเราไปหากุญแจเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย ต้องมีแค่ไม่กี่อันก็คือใส่ไม่หมดแล้วทุกคนก็มันเยอะมากคืออย่างคือดีตรงที่ว่าราคาส่งค่ะราคาไม่แพง12 ชิ้น60 บาทเลิศ นี่ทุกคนร้านเครื่องเขียนก็มีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักอ่ะนี่เคยเล่นนะคะทุกคนตุ๊กตาแต่งตัวเป็นตุ๊กตากระดาษ <laughs> ตอนนั้นคือแถมกับขนมค่ะ คือดูดิ น่ารักเลยอ่ะ วันนี้ยังมีให้เห็นนะจ๊ะ เวลานี้คือมันคือเวลานอนแล้วอะ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากที่นี่เลยค่ะตอนนี้ประมาณตี 2ละยังเดินดูกันอยู่เลยทุกคนว่าไม่รู้จะเอาอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่คะ
ส่ง10 บาท
ส่ง10 บาท6 ชิ้นขึ้นไปทุกคน6 ชิ้นขึ้นไป10 บาทมิ้น ว้าว ดูมีให้เลือกหลายแบบมาก ถ้าสร้อยมุกอย่างไรอย่างเงี้ยพวกนี้ขายยังไงคะ ขายส่งเท่ากันไหม10 บาท6 ชิ้นเหมือนกัน อ๋อรวมได้มิ้นแบบนี้รวมได้ น่ารักนะ ดูสิ มีทั้งกำไลแขนแล้วก็มีทั้งสร้อยคอค่ะดูน่ารักเนาะ ของเยอะมากอ่ะทุกคน มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ นู่นค่ะทุกคนในซอยมีอีกหลายซอยนะคะทุกคนเราก็ลองเดินดูอยู่ว่าแบบ มีอะไรที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ ไปแวะเลย
นี่อะ
45 บาทเหรอ
อันนี้เท่าไหร่
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
ทุกคนอันนี้เท่าไหร่
70 บาท ขายส่ง 70 บาทนะคะ
ขายส่ง70 บาทอุ้ยเราต้องเอาเยอะดิ่
ใช ไม่รู้ถามพี่เขาชิ้นละใช่ไหม
ส่ง ต้องเอาเยอะสิ
3 ชิ้นมิ้นโอ้โห
เดี๋ยวฉัน
น่าจะไม่ไหว
ไม่ไหว
ของบางอย่างทุกคนเพราะพวกเราพอใช้เองใช่ปะบางทีซื้อที่เป็นแบบส่งอะมันก็ไม่ไหวอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้อะไรกันเยอะแยะเนาะ มีอีกหลายอย่างมากเลยอะไรอะ63ใบขึ้นไปกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าอันแบบเล็ก แบบน่ารักน่ารักอ่ะเออนี่แบบประมาณถุงหนึ่ง นี่ทุกคนกระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักนะ ใบละ60 3 ชิ้นขึ้นไปค่ะอุ้ยน่ารักนะเนี่ย มีให้เลือกเยอะมากเลย ดูดิ นี่ไงมิ้นท่านี้ เออน่ารักนะ มีแต่แบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ โอ้โหละลายซับของแท้ค่ะเฮ้ยใบเดียวเท่าไหร่นะครับ150โอ้ทุกคนดูน่ารักมาก
น่ารักเนี่ย
เออ
มีกระเป๋าหน้า
แล้วอย่างนี้อย่างนี้อันนี้น่ารักดี
มีหมาใส่ไม่ได้
อ๋อ อันนั้น
แบบไม่มีหมาด้วย
นี่ไงมิ้นนี่ไง
แมว
น่ารัก
แต่น่ารักไอ้อะหล่น
มีให้เลือกเยอะเลยค่ะทุกคน เฮ้ย เอออันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักถูก ฉันว่าอันนี้ดีกว่า
อันนี้ก็น่ารัก เอ้ยอันนี้ก็น่ารัก น่ารักเหมือนกันเอ้ยอันนี้น่ารัก
พอเดินออกมาก็เป็นมุมของกินแล้วไง นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็มีข้าวไข่เจียวนี่ทุกคนแล้วก็มีน้ำอัดลม ใช่ไหมคะ นี่กาแฟ ไหนคุณพี่บอกว่าน้ำพริกกะปิแซ่บ
แซ่บจริง
มา
แซ่บจัดไปเลย
จานหนึ่งค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะ พริกน้ำปลาเน้นๆนี้เลย ทุกคนคุณน่ากินมากแล้วเวลานี้คือแบบมา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่าจะน่าทานแค่ไหน จานละเท่าไหร่คะคุณพี่
40จ้า
40ค่ะทุกคน ดู มาค่ะทุกคนนี้คือน่าทานมาก เดี๋ยวพอเดินเหนื่อยเสร็จแล้วเนี่ยแหละ เติมพลังของขายเยอะมากแล้วอย่างคือแบบนี่ ที่ทานง่ายคือเขาจะมีขายเป็นโซนบางทีก็ถ้าเดินผ่านมาก็ด้านในก็จะมีขายเหมือนกันทุกคน นี่ทุกคนคือน่าทานมากมา มีทั้งน้ำพริกกะปิแล้วก็พริกน้ำปลาอย่างนี้ครับทุกคนจึงมาก นี่ ทุกคนเข้มข้นมาก เน้นๆอย่างนี้เลยแล้วก็นี่ตบด้วยพริกน้ำปลาอย่างนี้จ้ะ ว้าว ราดนี้มาทุกคน น่าทานมาก นี่ดูดิทุกคน เป็นอะไรที่มันแบบ ทานง่ายๆแต่คือมาแล้วยิ่งแบบเวลาอย่างเงี้ยทุกคนคือสิ น่าทานมากอะมา นี่ นี่ ราดด้วยน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนรสชาติดีอร่อย อร่อยเลย ดีอ่ะ เนี่ย อร่อยค่ะ
เดินเหนื่อยๆอย่างนี้คือแบบได้ซด เป็นแบบข้าวนี้เลยค่ะข้าวไข่เจียวที่มีอย่างนี้ทุกคนมีชะอมด้วยนะคะมา เน้นๆคำนี้ค่ะ เห็นไหม
ที่สุด ฟินอ่ะ อร่อย แนะนำเลยอ่ะ คุณพี่ร้านอยู่ตรงไหนคะ
หลังวัดวรจักร
หลังวัดวรจักรเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
มีวันอาจคืนวันอาทิตย์หยุด
คืนวันอาทิตย์หยุดทุกคนถ้าใครผ่านมาคือแวะมาได้ ดีทุกคน คือแล้วแบบเป็นอะไรที่มันทานง่ายอยู่แล้วอ่ะ นี่
อันนี้ไก่อบ
ฟิน ที่สุด มา แม่ขายยังไงคะ
ชุดหนึ่ง30 บาท
ชุดหนึ่ง30 บาทไข่ลวกลวกกับมะตูมไข่ลวกมะตูมกับมะตูมทรงเครื่องน้ำจิ้มแจ่วเหรอคะ อ๋อน้ำจิ้มแจ่วมะขามทุกคนดู นี่ทุกคน
ได้ครับ
ชุดละ30 บาทนะคะทุกคนแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้น้ำจิ้มแจ่วซอสมะขามแล้วก็มีพริกไทยนะคะทุกคนแล้วก็มีซอสภูเขาทองแล้วก็มีแม็กกี้ชอบรสชาติไหนปรุงได้เลยมาเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มแจ่วกันนะ โซะลงไปนี่ ดูดิ น่ากินอ่ะ ชีวิตมันรู้สึกว่าลำบากมาก <laughs> ถือเต็มไม้เต็มมือแล้วก็แบบ เนี่ย จะใส่แต่น้ำจิ้มแจ่วฉันลองขอชิมก่อนได้ปะของฉันอ่ะ นี่ทุกคนมาดู น้ำจิ้มแจ่วค่ะ อุ้ยน่ากินนะมา รสนะน้ำจิ้มแจ่วอร่อย ทุกคนน้ำจิ้มแจ่วรสมากอ่ะ เข้มข้นอ่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วไปหาที่กินก่อนตอนนี้ คือเต็มไม้เต็มมือมาก ของกินก็เยอะตอนคน แล้วคือแบบมีของกินแบบ ข้างทางอย่างนี้เลย แล้วก็คือแบบเนี่ยใครเดินมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยคือแบบอยากจะหาอะไรกินด้วยอยากจะได้ของที่แบบที่เราอยากต้องการอยากซื้อด้วยคือก็มีเยอะมากค่ะทุกคน ตอนนี้คือขอ หาที่นั่งทานก่อนแป๊บนึง มา โอ้ย เดินเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> กล้องจะล้มปะเนี่ย สภาพ รอดสิ เช้าค่ะ มา เดินเหนื่อยๆเนี่ยค่ะทุกคน เดินกินไปเรื่อยค่ะ หลายร้านมาก นี่จะเป็นอย่างนี้ จะมีไข่ลวกนะคะ แล้วก็ไข่ยางมะตูม แล้วก็ไข่ต้ม เป็นแบบไข่ปิ้งก็มี ดีอ่ะ กินแบบใส่น้ำจิ้มแจ่วแบบเพลินๆเลยอะทุกคน ฟิน แล้วตอนนี้คือเป็นเวลาประมาณตี 2กว่าแล้วค่ะทุกคน เกือบตี 3แล้วจ้ะ ฉันยังมาเดินหาของกินกันอยู่เลยสภาพ แต่อร่อย นานๆทีได้มีโอกาสมาเดินอย่างนี้ค่ะทุกคนไม่ได้มานานมากแล้วอะ จริงๆ นี่แล้วเนี่ยน่ากินมากนี่ไข่แดงนี้ค่ะ มันสุดยอด ฟินอ่ะ หนังท้องตึงแล้วค่ะทุกคนหนังตาก็เริ่มหย่อนหลังจากที่เดินหาของกันจนเหนื่อยแล้วก็ได้ไปนั่งทานข้าวมาจ้าเติมพลังมาเรียบร้อย ตลอดเส้นนี้เลยค่ะ ของกิน ทั้งหมดเลยนะคะนี่ หลังจากที่เดินเหนื่อยๆออกมาแล้วนี่มาเดินหาของกินกันได้เลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนและนี่คือของที่เราซื้อมาทั้งหมดจะบอกว่าคือของเยอะมากค่ะทุกคนมีทั้งขายปลีกขายส่งและอีกอย่างคือใครที่จะแบบเอาของไปขายต่อเงี้ยพวกอย่างเช่นเสื้อผ้าพวกจิ๊กซอว์พวกอะไรเงี้ยทุกคนคือของดีมากและอย่างคือราคาไม่แพงคุณว่าคนไหนที่สนใจนะแนะนำเลยลองมาเดินดูค่ะ และอย่างคือตลาดคือเขาเปิดดึกมากจนถึงแบบนู่นแหละทุกคน 7-8 โมงบางทีคือบางร้านนะคะ ทุกคนก็ยังขายอยู่นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะคะ EP หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับ EP นี้ค่ะทุกคนลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายหนักมาก